สวัสดีครับ ผมสิรภพ ลีลาพัฒนาพาณิชย์นะครับ วันนี้จะมานำเสนออินฟลูเอนเซอร์ที่ตัวเองสนใจนะครับ เขาชื่อว่า Hlun Solo นะครับ คุณ Hlun Solo นะครับ ชีวิตวัยเด็กนะครับ เขาอยู่กับย่าที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลังจากที่พ่อเขาเสียนะครับ โดยเขาได้มาอยู่กับคุณย่าที่เป็นคนดูแลพาไปโรงเรียนนะครับ ถ่ายทอดแนวคิดต่างๆให้นะครับ และในช่วงวัยเรียนนะครับ ได้เลือกเรียนโรงเรียนที่ใกล้บ้านนะครับ จะได้ประหยัดไม่เสียค่าเทอมนะครับ ซึ่งมีทุนอะไรเขาก็จะขอหมดนะครับ คุณครูก็จะช่วยเหลือเต็มที่จนอยู่รอดมาได้จนจบม หก นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เส้นทางชีวิตก็ค่อนข้างไขว้เขวนะครับ เพราะอยากเรียนต่อแต่ก็ต้องการใช้เงินนะครับ และไม่มีใคร support นะครับ ในช่วง gap year ที่เหลือนะครับ เขาเลยได้ตัดสินใจไปทำงานที่โรงงานกรุงเทพทำงานวันละ สิบ ชั่วโมงครับ คุณ Hlun Solo นะครับได้เข้าไปเรียนที่จุฬานะครับ จากชีวิตคนที่ไขว้เขวเครียดกับเรื่องเงินนะครับ ความคิดของเขาก็เปลี่ยนไปนะครับ เขากลายเป็นคนที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เริ่มเติมเต็มความฝันด้วยการแบกเป้เที่ยวรอบโลกนะครับ ไปแบบประหยัดลุยกินง่ายๆนะครับ แล้วเขาก็เริ่มทำงานเก็บเงินตั้งแต่ปีที่หนึ่งครับ ในส่วนของช่องทางและผู้ติดตามนะครับ จะประกอบไปด้วย สี่ ช่องทางนะครับ YouTube นะครับ ผู้ติดตามจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ และ TikTok นะครับ จะอยู่จะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน นะครับ ในส่วนของ Facebook นะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น นะครับ และในส่วน ไอ จี นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน ครับ ในส่วนของฐานผู้ติดตามนะครับ จะประกอบไปด้วย สาม หมวดหมู่นะครับ หนึ่ง นะครับ จะเป็นคนไทยที่สนใจท่องเที่ยวแนวผจญภัยนะครับ และ สอง นะครับ จะเป็นวัยรุ่นนะครับ และสุดท้ายจะเป็นวัยทำงานนะครับ ในส่วนของปัจจัยที่ทำให้คุณ Hlun Solo ประสบความสำเร็จนะครับ จะประกอบไปด้วย สาม ปัจจัยนะครับ เขานะครับจริงใจและธรรมชาติมี character ที่ชัดเจนนะครับ และเขานะครับเลือกจุดหมายแปลกใหม่และเล่าเรื่องเก่งอย่างประเทศอินเดีย แล้วเขานะครับไม่ขายของเยอะและกระจายคอนเทนต์ได้หลากหลายช่องทางครับ ในส่วนของการวิเคราะห์ SWOT Analysis นะครับ จุดแข็งนะครับ เอกลักษณ์เด่นจากการเที่ยวคนเดียวนะครับ และเล่าเรื่องจริงเข้าถึงง่ายน่าเชื่อถือนะครับ และมีฐานผู้ติดตามที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วอีกด้วยครับ ในส่วนของจุดอ่อนนะครับ ต้นทุนเดินทางและการถ่ายทำค่อนข้างที่จะสูงครับ และคอนเทนต์นะครับอาจขาดความต่อเนื่องด้วยครับ และผู้ชมต่างประเทศนะครับเข้าถึงได้ยากครับ ในส่วนของโอกาสนะครับ เทรนด์ท่องเที่ยวนะครับกลับมานิยมอีกครั้งครับ และขยายตลาดต่างประเทศด้วยซับไตเติลด้วยครับ และสปอนเซอร์และการร่วมมือกับแบรนด์ครับ ในส่วนของอุปสรรคนะครับ คู่แข่งคอนเทนต์ท่องเที่ยวนะครับมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นครับ และปัจจัยภายนอกอย่างเช่นโรคระบาดโควิดครับ และก็จะมีการเปลี่ยนนโยบายของแพลตฟอร์มอีกด้วยครับ ในส่วนของการวิเคราะห์คอนเทนต์หลักๆของเขานะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการเดินทางและวัฒนธรรมและผู้คนนะครับ แล้วก็จะมีการใช้ชีวิตและแรงบันดาลใจ รวมไปถึงการให้ความรู้เทคนิคการเดินทาง และการถ่ายทำเบื้องหลังอีกด้วยครับ ในส่วนของเครื่องมือที่เขาใช้งานนะครับ จะมีโซเชียลมีเดีย สี่ ช่องทางนะครับ คือ Facebook TikTok YouTube และ ไอ จี ครับ และในส่วนของ Content Marketing นะครับ เขาจะใช้วิธีการเล่าเรื่องอย่าง Storytelling ครับ ในส่วนของข้อเสนอแนะจากทางผมนะครับ ผมอยากจะให้ข้อเสนอแนะ ห้า ข้อเสนอแนะนะครับ หนึ่งนะครับ พัฒนาคอนเทนต์เชิงลึกและต่อยอดแบรนด์ครับ และสองนะครับ ขยายฐานผู้ชมต่างประเทศครับ และสามนะครับ สร้างคอนเทนต์สั้นบนเพิ่มบนแพลตฟอร์มใหม่ครับ และสี่นะครับ ร่วมมือกับแบรนด์ต่างๆ หรือครีเอเตอร์อื่นๆครับ และห้านะครับ สร้างชุมชนแฟนคลับออนไลน์ภายในเพจ Facebook หรือจะเป็น ไลน์ โอ เอ ได้ได้ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ